หลงทางครับหลงทาง
เจ้าไปยังบ่ได้ว่า
เข้าป่าเข้าดงแล้วนะนี่
แถวนี้ตะกี้ มันจะมี
หลงทางอยู่บ้านหนองกุงตำบลตาลสุมบ่อำเภอตาลสุมจังหวัดอุบลนะครับ
เขาก็จะว่าเอารถคันนี้ขี่ออกมาเนี่ย
เอามาจากป่ามันหลงทาง
ลงทางเขาก็ฮู้ป่านี่
มีแต่ป่า
นี่ตะปลาตาหยังเป็นตัว เนี่ยปลากุ้งหน่อย
แล้วตื่น ถึงแล้วครับ ถึงแล้วอุบลอำเภอตาลสุมครับ ครับบรรยากาศถึงแล้วนะครับ สวนพริกสวนพริก ออกมานานะครับเนี่ยออกมานาให้มานาลุยขนาดเลยครับนี่ สวัสดีครับทุกท่านครับพบกับช่อง YouTube ครูจะให้ฟรีสไตล์ครับวันนี้อยู่ที่อำเภอตาลสุมนะครับจังหวัดอุบลราชธานีนะครับพาพ่อตามาบ้านเกิดนะครับของพ่อตานะครับแกไม่ได้มาหลายปีนะครับก็นี่ครับพาลูกๆมาด้วยนะครับวันนี้ นั่นแหละครับพาลูกๆมาด้วยครับวันนี้กับบรรยากาศวันนี้มาที่ทุ่งนาก่อนนะครับยังไม่ได้เข้าไปในหมู่บ้าน นะครับบรรยากาศที่ทุ่งนานี้ บรรยากาศดีมากครับวันนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับนะวันนี้ถ่ายทำที่วันที่3นะครับ3เดือนพฤษภาคม2568นะครับนี่ ครับบรรยากาศทุ่งนาวันนี้นะครับ มีสวนพริกด้วยนะครับมีสวนพริกด้วยนี่ครับสวนพริกของพ่อใหญ่แม่ใหญ่ทางอุบลนะครับนะ นี่ ทางนู้นก็จะเป็นฝนตกครับเมื่อคืนนี้แกว่าตกเกือบทั้งคืนนะครับ ทำให้มีน้ำแล้วนะครับนี่ครับบรรยากาศ นะครับส่วนใหญ่ก็จะนอนนากันเนาะ นี่ก็จะเป็นทุ่งนานะครับ นี่ ครับก็ อยู่กันที่นี่ก่อนนะครับพักผ่อนกันก่อนเพิ่งมาถึงนะครับ พริก อันนี้ครับดอกกระเจียว
ดอกกระเจียวกันบานเบิด
ดอกกระเจียวครับ
บ่ให้ปีน ปีเด้อบาดนี่ไอ้มือแล้วมันปีนมือนี่บ่ มือนี่บ่มันปีน
แหนมอุ้ย
เก็บใส่
เก็บทั้งบาน
เป็นภาพบรรยากาศที่ไม่ได้เจอพี่ชายหลายปีนะครับ
เดี๋ยวรถเดียวสบายอยู่บ่ฮะ
บอกจะมาเรากันเจียวหน้าไปเย็บ
บ่ได้มาเฮาก็ยาก
เออไปไหน
คนยาก
นี่ล่ะตอนออกมาได้ไหนเราเจียวมาบักลายเนี่ย
ให้เฮ็ดหยังดอกฉันมาหาเนี่ยเฮาบ่ได้มา
น้ำตาหน่อยนะ
แล้วแต่มาย่ำไหนย่ำนั่น
ให้เป็นข่อยบ่ให้
ย่ำไหนย่ำนั่นล่ะเพิ่นให้ด้วย
ให้มันซึ้ง
คนคิดหอนจะให้
โดนๆจังเห็นเนาะ
เห็นหน้านี่ค่อยว่ายั่ง
หากินข้าวไป ว่าจะมาตะรวน
ครับแม่นนี่ดอก บอกกันโดนแล้วนี่แหละครับ ก็เป็นคอกวัวนะครับ ของพ่อใหญ่แม่ใหญ่นะครับ นี่ก็ บรรยากาศครับ ทุ่งนา บ้านสวนนะครับ ทุ่งนาบ้านสวน นี่ครับฝนตกครับ ช่วงนี้นะครับ นี่ครับเด็กๆก็มาเดินเล่นกันครับ นี่ โอ้เดินเล่นทุ่งนา ต่อหญ้า แขนได้แผลด้วยโอ้ดูสิ สงสัยไปโดนไม้ไผ่บาดมือมานะครับ ได้แผลเลยครับ นี่ครับ ทางเข้านาก็ดีครับ บรรยากาศดีนะครับโน่นครับ ทางโน้นก็ ตาแม่ยายกับ ภรรยาก็เดินไป ชมสวนพริกครับฝั่งโน้นนะครับ นี่แหละครับ เดินมาชมบรรยากาศครับ ก่อนจะไปเยี่ยมพี่น้องอีกหลายที่นะครับ อันนี้ถ่ายคู่ข้าวถือว่าเป็นที่ระลึกครับกับญาติพี่น้องนี่ สวนพริกของญาติพี่น้องเหมือนกันไม่ใหญ่นะครับ เอาเราย่างไปดูสวนพริกเหรอ จะปลูกไหมนี่พริก นี่ครับ สวนพริก นะครับปลูกพริกเป็นแสนเหมือนกันนะครับ แถวนี้ไม่ธรรมดาอุบลเรา นี่ครับ ทางเข้าไร่มีไฟฟ้าตลอดครับดูดิไม่อึดไฟฟ้านะครับ นั่นแหละครับถ่ายให้ชมกันเฉยๆครับ สวนพริกครับ นี่ครับบรรยากาศพี่ชายน้องสาวคนคุยกันนะครับ ไม่ได้เจอกันหลายปีเนาะ ไม่ได้เจอกันหลายปีนะ บรรยากาศอบอุ่นของพี่น้องเจอกันนะครับ เดี๋ยวค่อยติดตามครับว่าจะไปไหนกันต่อนะครับนะ
ตอนนี้เราก็เดินทางไปหาคุณลุงเลินนะครับ หรือถ้าเป็นผมเรียกพ่อใหญ่เลินนะครับ เป็นพี่ชายของพ่อตานะครับ อีกหนึ่งท่านนะครับ ห่างจากหมู่บ้านนี้ไปอีกนะครับ ตามมันไปครับวันนี้พี่น้อง
ไปเยี่ยมพี่น้อง
อย่าเต็งตาเลยเด้อตาเน้นขี้โพว่านั่น
นะครับก็เดินทางกันไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้อยู่ในเขตอำเภอศรีเมืองใหม่ครับจังหวัดอุบล
นี่มันนุ่มมาท้าย
ถิ่นเก่าผมเมื่อหลายปีที่แล้ว <laughs> น่าจะ10 กว่าปีนะครับ
เอาวิทย์ลง
เคยมาเป็นครูตาจ้างอยู่ที่ศรีเมืองวิทยาคารนะครับอำเภอศรีเมืองใหม่สมัยนั้นนะครับปี 2553 นะครับ
นี่ทางแยก
ตอนนี้ก็ใกล้ ไปอีก
มันเป็นทาง
บ้านญาติพี่น้องอีกนะครับ
เป็นก้อนกรีดไปอารมณ์
นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศนะครับของพี่ชายนะครับคนที่ถอดเสื้อนะครับ ซึ่งคนที่ใส่เสื้อก็จะเป็นพ่อตานะครับไม่ได้เจอกันหลายปีครับ ก็นั่งคุยกันสักหน่อยนะครับ บรรยากาศพี่ชายเจอน้องชายนะครับ
ไปน้ำฝนได้หรอก
เอาน้องไปย่างได้มาใส่เกิบน่ะ
ตกเที่ยหน้านี้ไฟจะเบือน ว่าที่สูกินหมอเกียร์คนกับลูกหลาน
ทางเข้าศรีเมืองใหม่ นี่สมัยเนี่ยอยู่นี่อ๋อในบ้านแก้งกอกตัวนี้ ต้องไปเล่นมาเฮา
เดียวบ่เดียวนี่แต่
อ๋อบ้านแก้งกอกครับ เคยมาทำงานแถวนี้เมื่อปี 2553 นะครับ หลายสิบปีเนาะ นะจำญาติพี่น้องได้ทุกคน แต่ไม่รู้ญาติพี่น้องเราจะจำเราได้ไหมนะครับ <laughs> ไม่ว่าจะเป็นครูป๋องครูเอ็มนะครับ แล้วก็พ่อใหญ่ด้วยนะ พี่เป้ก็อยู่นี่ละมั้ง
เอาดีๆเอาไปตกตะกัน
นะครับ
บ่ไหวเลย
อ่ะไปครับวันนี้เราหาพี่น้องกันต่อครับ ทางไป
ช่วยเดี๋ยวไปว่า
ตะการนะครับ ทางไปเฉยๆแต่อยู่อำเภอศรีเมืองใหม่นี่แหละนะครับ
ละเอียดไปแล้ว
มาอำเภอศรีเมืองใหม่ครับผมวันนี้นอนหนึ่งคืนครับ นอนหนึ่งคืนที่อำเภอศรีเมืองใหม่ วันนี้วันที่3พฤษภาคม2568นะครับ ตอนนี้ 17:26 นาที ถึงที่หมายอีกที่หนึ่งครับ เป็นบ้านพี่สาวของตาสิทธิ์นะฮะ ครับเดินไปนู่นแล้วนะครับเดี๋ยวอุ่นเครื่องสักแป๊บหนึ่งครับ ผมก็จะลงไปนะครับ อะไรครับ นานมากครับไม่ได้พาแกมาเยือนอุบลนะครับ นานพอสมควรนะครับ โอเคครับ เดี๋ยว ค่อยลงไปดูครับ ถ่ายได้บ้างไม่ถ่ายบ้างนะครับนะ
เอาหน่อยอยู่พุ่น
เขาเยี่ยนั่นไปเฮ็ดแนวกินขาดอยู่เนี่ย
เออเฮ็ดกับเมื่อนอนน้ำเขาซะก่อนเขาก็มาหอนมื้อนี้
เฮ็ดกันมันนี่เด้อข่อย
ผู้นั้นหายามผู้นี้
เอาหยัง
บ้านก็บ่หลายลูกเอา
อันนี้ก็จะเป็นลูกชายของคุณป้านะครับ หรือป้าหรือพี่สาวของคุณพ่อตานะครับ อันนี้ก็เป็น รุ่นพี่นะครับ เป็นพี่ที่เคยเรียนด้วยกันกับคุณแม่บ้านที่จังหวัดอุบลนะครับเป็นพี่เป็นน้องกันนะครับเพิ่งพาใส่กันอยู่ที่จังหวัดอุบลนะครับ
จังข่อยว่าอันคนมื้อนี้มันเป็นอีหยังจังบ่รับโทรศัพท์ ข่อยให้มาแต่พุ่นแต่ว่าแต่บ้านม่วง แต่เขาบ้านขว เขาบ้านขวเขาก็มีป้ายบอกอยู่ดอกเว้ย
โอ้ยบอกผมจื้อบ่ได้เลยของรถแดงคืน
6:29 นาทีนะครับ6 โมงประมาณ6 โมงครึ่งนะครับ ออกจากสวนลุงทองนะครับจะเดินที่บ้านคำเตยใต้นะครับ บ้านคำเตยใต้ อำเภอศรีเมืองใหม่จังหวัดอุบลนะครับเราจะเดินทางไปพักที่บ้าน ญาติที่มาครั้งแรกนะครับ เดินทางกันทางเข้าไร่นะครับนี่ดู
สิเฮ็ดทางใหญ่ๆ
ครับตอนนี้ก็ น่าจะ 6:50นะครับ ก็จะนอนพักที่อำเภอ ตาลสุมนะครับ บ้านหนองกรุงใหญ่นะครับตำบล หนองกรุงตำบล ตาลสุมอำเภอตาลสุม จังหวัด อุบลราชธานีครับ คืนนี้นอนบ้านแม่ใหญ่ดวงนะครับนะโอเคครับผมเดี๋ยวค่อยเจอกันพรุ่งนี้เช้านะครับ ครับก็สวัสดียามเช้าครับที่ตาลสุมนะครับ นะจังหวัดอุบลนะครับผมนะวันนี้ก็ตื่นเช้าๆอย่างนี้ครับบรรยากาศ วันนี้ค่อนข้างแดดนะครับ แต่ครับในช่วงนี้ก็ญาติพี่น้องก็มี เขาเรียกว่าอะไรมีเวียกงานเนาะมีหน้านาหน้าอะไรนะครับ ก็หลายๆอย่างครับวันนี้ก็ตื่นเช้าขึ้นมาก็ <coughs> อาบน้ำเรียบร้อยก็มาเช็ครถนะครับ ตอนนี้ก็ดูลมยางก่อนนะครับ แล้วก็ ดูโน่นนี่นั่นเตรียมผ้าใบเตรียมเก็บของใส่รถไว้นะครับ การเดินทางก็ค่อยว่ากันอีกทีจะเดินทางตอนไหนนะครับ นี่ครับ อ่ะ โอเคเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีครับในการ วันนี้ว่าจะยังไงบ้างเดินทางกี่โมงครับ <laughs> ครับ101แล้วครับ ตอนนี้อยู่เลี่ยงเมืองจังหวัดอุบลนะครับ เด็กๆหลับก็ว่าจะแวะเที่ยวที่ไหนก็ไม่ได้แวะนะครับ <laughs> นี่แหละครับ ถ้ามีลูกก็อย่างนี้นะ ถ้ามีลูกกันก็จะเป็นอย่างนี้แหละครับ ทุกคน นะครับ กับการเดินทางครับทริปนี้ไม่มีอะไรมากพยายามพี่แล้วยามน้องครับ เฉยๆนะครับนะนี่ก็จอดปั๊มกัน นี่ก็สักประมาณ 10:24 นาทีครับ นี่ก็จอด ปั๊มอุ่นเครื่องรถสักแป๊บหนึ่งครับ เดี๋ยวจะลงไปเข้าห้องน้ำก่อนนะครับ เพราะว่าวิ่งยาวจากนี้ไปจะไม่มีปั๊มแล้วนะครับ งั้นก็ต้องวางแผนให้ดีครับ กับการเดินทางครับผม กับทริปนี้ครับไม่มีอะไรมากมาย วิ่งมาแล้ว300กว่าโลนะครับ ครับตอนนี้บ่าย 2กับ38 นาทีนะครับ ถึงบ้านโดยสวัสดิภาพครับนะวิ่งมาทั้งหมดกี่กิโลครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ นะทริปอุบลนี้นะครับอยู่ที่ 522.4 กิโลก็ผมไปจับกิโลลบกิโลอยู่บ้านเขาออกจากนี้ไปก็ประมาณ 3 กิโลทั้งนั้นแล้ว 22 23 24 25ประมาณ 225 กิโลกว่าๆนะครับ ตอนนี้ก็พาลูก พาเมียพาพ่อตาแม่ยายถึงบ้านโดยสวัสดิภาพครับนี่ ถึงบ้านโดยสวัสดิภาพแล้วนะครับ เดี๋ยวค่อยไปดูว่าได้อะไรมาบ้างนะครับผมโอเค นะครับเดี๋ยวอุ่นเครื่องสักแป๊บหนึ่งนะครับ อุ่นเครื่องแป๊บหนึ่งก็จะเดี๋ยวพาไปดูครับว่า พยายามพี่น้องได้อย่างมาแน่นะครับ <laughs> ดอกกระเจียวก็ได้อยู่แต่ว่า รู้สึกว่าไก่จะเหี่ยวๆไปแล้วนะครับ
โอเค การเดินทางกับลูกๆก็ไม่ลืมป้ายครับนี่ว่ารถเรามีเด็กนะครับการวิ่งก็วิ่งไม่เร็วครับ เพราะว่าเรามีลูกๆเดินทางไปด้วยกับทริปนี้นะครับ ผมวิ่งไม่เกิน 80 นะครับ แน่นอนนะครับ ไม่เกิน 80 90 นะครับ เนี่ยครับก็มาดูครับได้อะไรมาบ้างวันนี้ได้พริกครับนะได้ต้นพลูครับแม่ยายก็ชอบพลูนะครับ ก็ขอพลูมาปลูกนะครับ ปลูกมาแล้วนะครับปลูกมาแล้ว <laughs> อันนี้ก็จะได้ข้าวปลูกมานะครับข้าวเหนียวนะครับข้าวเหนียวข้าวปลูกข้าวเหนียวนะครับ ส่วนนี่แวะร้าน 20 บาทที่ราศีสไลแต่ไม่ได้แวะหายาเพราะว่ามันก็ใกล้เปิดเทอมแล้วเดี๋ยวผมก็ไปอยู่ราศีละนะครับ นั้นก็ช่วงนี้ก็ประมาณนี้ครับ ก็จะได้พริกมาเยอะอยู่ใช่ไหมนี่พริกแล้วก็ได้ข้าวปลูกนะครับ ส่วนนั้นพัดลมเราเอาไปด้วยกลัวแบบลูกร้อนนะก็เลยติดรถไปไม่มีอะไรมากมายครับนี่ครับได้พริกมาพริกพันธุ์อะไรผมลืมแล้วนะครับ ก็ไม่ได้ถ่ายด้วยมันพอไปถึงที่อุบลก็ไปยามพี่น้องที่นี่ที่นาก่อน แล้วก็วิ่งไปหาคนโน้นคนนี้เพราะว่าเขาอยู่คนละหมู่บ้านนะครับ ต้องพาพ่อตาไปเยี่ยมพี่ๆของแกนะครับ แล้วก็น้องๆสาวทุกคนนะครับวิ่งไปวิ่งมาหลายที่เลยเกินนี่ก็สัมภาระครับวันนี้การเดินทางก็ดีครับที่มีผ้าใบนะครับ การเดินทางฝนตกก็ไม่หวั่นนะครับ ก็ถือว่าผ้าใบซื้อมาราคาสมัยนั้น 2,500 ป่ะ2,500 หรือ 2,800 ผมจำไม่ได้ ก็ถือว่าใช้งานคุ้มมากนะ <laughs> ผ้าใบตัวนี้เกิน 5 ปีแล้วนะครับ นี่ผ้าใบตัวนี้เกิน 5 ปีนะครับ เกิน 5 ปีใช้คุ้มตลอดทุกงานนะครับ นี่
นี่
พริกฮะอันนั้นแหละครับนี่ครับถึงบ้านเรียบร้อยครับ ปลอดภัยนะครับ กับการเดินทางทริปยามพี่ยามน้องครับ จังหวัดอุบลของเราครับ โอเคครับผม
ครับก็ถึงที่หมายเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับทริปไปยามพี่น้องทางอุบลนะครับก็เนี่ยนะครับเป็นญาติทางพ่อตานะพ่อตามาอยู่นี่ก็เกือบ 50 ปีแล้วครับผมก็นานไปทีนะครับ แกไม่ได้ไปมาน่าจะเกือบ 10 ปีได้นะครับ ไม่ได้ไปเยี่ยมบ้านบางครั้งก็หลงทางก็มีนะครับอย่างนั้นแล้วก็นั่นแหละครับ ก็พาไปเยี่ยมยามพี่น้องนะครับ พี่น้องในที่นี้ก็คือเป็นน้องสาวแท้ๆพี่สาวแท้ๆของพ่อตาเลยนะครับสำหรับนี้ก็ไม่ได้เจอกันนานก็คิดถึงกันแหละเนาะคนเป็นพี่เป็นน้องกันในไส้แท้ๆกันนะครับอ่ะโอเคนะสำหรับคลิปนี้ก็เดินทางปลอดภัยครับ พาครอบครัวเราถึงบ้านโดยสวัสดิภาพผมเองผู้ขับรถก็สบายใจแล้วล่ะนะครับในคลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับไม่มีอะไรเยอะแยะเป็นคลิปที่เก็บไว้เป็นที่ระลึกนะครับ แห่งความทรงจำนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมครูจะให้ฟรีตายนะครับเอ่ยคำว่าสวัสดีครับบ๊ายบายครับเจอกันคลิปต่อไปครับ